สวัสดีครับผม วันนี้มีเมนูนะครับผม นึ่งปลาครับวันนี้ใช้ปลานิลนะครับผมหมักเครื่องมาเรียบร้อยครับ เครื่องหมักก็จะมีนะครับ น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ใส่ชูรสเล็กน้อยครับผมหมักทิ้งไว้นะครับให้เข้าไปในเนื้อปลานะครับ ให้เครื่องปรุงของเราเข้าไปในเนื้อปลานะครับผักของเราวันนี้ก็จะมี ผักกาดขาวครับผมแล้วก็ ต้นหอมผักชีครับแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนบางท่านใส่เห็ดด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะใส่ซึ้งกันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเอาผัก ผักใบใหญ่ๆนะครับปูลงไปก่อนนะครับผมแล้วเอาเนื้อปลามาวางนะครับ เอ่อ เนื่องจากผักใบใหญ่ๆก็จะช่วยให้ น้ำของปลาไม่ ไหลหนีไปนะครับผม เวลาน้ำปลาออกมานะครับแล้วก็ใส่ผักที่เหลือลงไปครับผม เดี๋ยวไปทำการนึ่งก่อนนะครับใส่ผักที่เหลือลงไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมนำมานึ่งครับวันนี้ผมใช้ในกระทะในการนึ่งนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้ครับจนกว่าปลาจะสุกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำน้ำจิ้มแซ่บกันนะครับ หลังจากที่เรารอนึ่งปลาสุกนะครับเราไปทำน้ำจิ้มกันก่อนครับ ครับผม ในส่วนของน้ำจิ้มแซ่บนะครับก็จะมีส่วนผสมนะครับ วันนี้ใช้รากผักชีครับกระเทียมครับพริกสดพริกแดงนะครับผม มีผงปรุงรสครับ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยครับผมแล้วก็มะนาวครับ น้ำปลาครับผม จะทำการตำก่อนนะครับ ครับผม ตำพริกตำกระเทียมตำรากผักชีให้ละเอียดนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปครับ ใส่น้ำตาลลงไปครับผม น้ำตาลนี่แล้วแต่นะครับ วันนี้ผมไม่มีน้ำตาลปี๊บนะครับปกติใช้น้ำปี๊บน้ำตาลปี๊บจะหอมนะครับจะนัวนะครับผม นี้ใช้น้ำตาลทั่วไปนะครับหลังจากนั้น น้ำปลาลงไปครับ บีบน้ำมะนาวลงไปครับผม หืมแล้วแต่ชอบครับรสชาติครับ ปรุงรสให้ได้ที่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวเราไปดูปลากันครับว่าได้ที่หรือยังครับ มาครับผมสุกเรียบร้อยแล้วนะครับปลานึ่งครับผม ผักเยอะๆครับ หอมๆเลยครับ น้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บครับผมลองไปทำกันดูนะครับเมนูนี้นะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพครับผมมาครับมากินด้วยกัน